พชเที่ยวพอดีสัปดาห์นี้ เราจะเดินทางตามนิวปฏิตา เยือนชุมชนบ้านบุ่ง14 ชุมชนชวนมอง ชวนลองมาท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิ ไม่ใช่แค่ดูดีที่ภูมิทัศน์ แต่อัตลักษณ์ก็ไม่เป็นรองใคร
ส้มโอแลกเขาเอาบ่มะพร้าวก็มี
ตบท้ายด้วยการชิมน้ำส้มโอปั่นหนึ่งเดียวในไทย ที่ใครลองแล้วต้องร้องว้าวกันทุกคน
นี่คือพื้นดินเดียว หมู่บ้านเดียว ส้มโอสายปั่นสายพันธุ์เดียวที่นำมาปั่นแล้วรสชาติไม่ขม สีอมชมพู
ติดตามเรื่องราวความสนุกผลความอร่อยของชุมชนบ้านบุ่ง14 ได้ ในรายการพชเที่ยวพอดี เสน่ห์สร้างสุข วันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนี้ เวลา 18:20 น.ทางไบรท์ทีวีช่อง 20